ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแห่งการต้องเรียนรู้ในการฟังธรรมทางออนไลน์เนี่ยกันเยอะพอสมควรเลย ส่วนพวกเราเนี่ยก็เรียกว่าคุ้นเคยอยู่แล้ว ตั้งแต่มีโรคระบาดเนาะก็ work from home ข้างนอกบอก work from home นะของเรานี่เรียนธรรมะจากที่บ้าน แต่ถ้าเกิดมีโอกาสเนาะโอกาสอันสมควรก็คงจะได้มารวมกันสร้างบุญนี่แหละ บรรยากาศมันสำคัญนะ ระหว่างนั่งฟังธรรมกับเพื่อนของเราในซูมกลับมาฟังธรรมจริงๆที่เจอตัวเนี่ยมันต่างกันเลยนะอย่าว่าแต่ญาติโยมรู้สึกต่างเลยแม้กระทั่งผู้เทศนะอย่างตัวหลวงพี่เนี่ยก็ต่างนะถ้ามาดูในห้องนี้ห้องส่งนะข้างหน้าหลวงพี่นี่มีแค่จอนะมีแค่จอจากนั้นก็ต้องจินตนาการเนาะว่ามีญาติโยมเนี่ยนั่งฟังอยู่เนาะก็คงฟังตามที่ต่างๆทั่วโลกนั่นแหละก็ถือว่ามีโอกาสได้พบกันวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะในช่วงสิ้นเดือนช่วงสิ้นเดือนมีนานี่แหละท้ายๆเดือนแล้วจะหมดเดือนนี้แล้วเนาะบ้านเมืองอะไรต่างๆข่าวคราวต่างๆก็คงยังมีเรื่องความวุ่นวายอยู่ที่เราคุ้นเคยได้ยินบ่อยๆนะตื่นมามีข่าวเรื่องนี้อัปเดตโอ้โหทางโลกนี่เขาเรียกว่าหนักไปทางด้านของความเป็นอยู่การใช้ชีวิตและเศรษฐกิจอะไรต่างๆพลังงานเริ่มมีความเดือดร้อนกันทั่วหน้าที่จริงแล้วเวลาเกิดปัญหาเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเรื่องเดียวกันนะญาติโยมลองคิดตามหลวงพี่เนาะปัญหาเรื่องเดียวแต่ว่าบางทีเนี่ยเวลามันเปลี่ยนไปเช่นในสมัยเด็กๆเราเรียนวิชาเลขมันยากมากเลยนะสมการโอ้โหยากยากสูตรคูณนี่บวกลบคูณหารยากจังเลยแต่พอเราเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วไปทำโจทย์เดิมโจทย์เมื่อสมัยเด็กๆเนี่ยประถมมัธยมเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ยากนะจะง่ายซะด้วยซ้ำเห็นไหมโจทย์เดิมนะโจทย์เดิมตัวเราก็ตัวเรานี่แหละแต่อะไรที่เปลี่ยนทักษะความรู้ความสามารถมันเปลี่ยนไปคือมีความรู้มากขึ้นจึงเติบโตมากกว่าเมื่อสมัยยังเป็นเด็กพอไปเจอปัญหาที่คิดว่ามันหนักหนาในสมัยเด็กเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักหนาเมื่อเราเติบโตขึ้นก็เช่นกันนะถ้ามองในสเกลใหญ่ที่มันเป็นปัญหาระดับโลกนะปัญหาการกระทบกระทั่งกันการรุกรานอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยที่เขาตัดสินใจในการไปเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยเอาเข้าจริงถ้าเกิดการเวลามันผ่านไปแล้วก็ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะการตัดสินใจที่จะทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยที่มันเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นไปว่าร้ายผู้อื่นเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะเราอาจจะมานั่งรวมกันคุยกันเลยระดับผู้นำตามที่ต่างๆเนาะมานั่งคุยกันว่าตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาอ๋อเหตุการณ์แบบนี้นะมันเกิดจากกิเลสภายในใจเรานี่แหละอ้าวแล้วเราจะแก้ไขกันยังไงดีเราก็ต้องทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาไปแก้ที่ต้นเหตุอย่างนั้นโอ้โหโลกใบนี้ก็จะมีแต่ความสงบเนาะแต่ถ้าว่า เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยมันยังไม่ไปถึงทุกคนบนโลกใบนี้แม้จะมีช่องทางในการศึกษาเนี่ยไปได้ทั่วโลกก็ตามแต่คนที่ยังไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสสอนเอาไว้เนี่ยยังมีอีกเยอะเลยยังมีอีกเยอะที่พึ่งที่สำคัญตรงนี้ยังไม่ไปถึงทุกคนบนโลกใบนี้พอเกิดอะไรขึ้นมาเขาก็จะใช้บรรทัดฐานของตัวเองในการตัดสินใจว่าสิ่งที่ฉันคิดขึ้นมาเนี่ยฉันคิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของพวกของฉันถือว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีงามแต่สิ่งที่คิดแล้วก็ทำขึ้นมาของเขาเนี่ยมันอาจจะไปกระทบกระทั่งกับคนอื่นก็ได้เขาก็จะเดือดร้อนพอเขาเดือดร้อนเขาก็ต้องตอบโต้กลับเข้ามาก็กลายเป็นการแก้ไขที่ไม่จบนะอารมณ์เหมือนตีเทนนิสน่ะตีกันไปตีกันมาตีกันไปตีกันมาแต่ถ้าเกิดมองไปถึงต้นเหตุได้เมื่อไหร่แล้วก็เมื่อนั้นน่ะจะสนุกเลยนะโลกใบนี้จะ น่าอยู่นะน่าอยู่แล้วก็ทุกคนจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเราเป็นบุคคลที่มีบุญมีโชคที่ได้มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้มาเป็นหลานหลวงปู่หลานคุณยายแล้วก็ลูกหลวงพ่อเนาะได้มีความมั่นใจในเรื่องของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีความเชื่อมั่นศรัทธาในเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์มันทำให้เรามีหิริโอตตัปปะไงครั้นเราจะไปทำอะไรก็ตามที่มันไม่เข้าท่าเนี่ยมันจะมีตัวเนี้ยมาเตือนใจเราว่าอย่าไปทำนะมันละเมิดศีลเนี่ยศีล5ข้ออย่างเงี้ยแค่ศีล5ข้อเนี่ยก็จบแล้วนะถ้าเกิดทำได้ทั้งโลกไปเนี้ยมันจะน่าอยู่นะซึ่งที่คุยมาเนี่ยไม่ใช่คุยให้แต่ละคนรู้สึกโลกใบนี้มันไม่น่าอยู่แล้วไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเราสามารถช่วยกันได้ที่จะทำให้โลกใบนี้มันน่าอยู่แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยถามว่าจะเริ่มต้นอย่างไรล่ะจะเริ่มต้นไปนั่งประชุมกันไปคุยกันทำโครงการอันนั้นมันก็แค่ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดอยากจะเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรานี่แหละเราก็ต้องมาศึกษาธรรมะมาศึกษาธรรมะในช่องทางต่างๆเนาะมันก็อาจจะอ่านหนังสือไปปฏิบัติธรรมมาวัดได้ฟังธรรมแต่เดี๋ยวนี้ก็เปิดมือถือเนาะเปิดโน้ตบุ๊กก็สามารถที่จะมาศึกษาธรรมะได้แล้วเมื่อศึกษาเสร็จก็ต้องนำไปทำอะไรเอ่ยนำไปปฏิบัติถ้าศึกษาแล้วไม่นำไปปฏิบัติเนี่ยไอ้สิ่งที่ศึกษาเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่เอามาโต้เถียงกันเลยโต้เถียงกันโอ้โหดูเด็ดเผ็ดมันต่างๆตามหลักวิชาการจนกระทั่งคุยไปคุยมาเป็นหลักวิชาเกินอย่างนั้นเนาะกลายเป็นทะเลาะกันอีกแทนที่จะศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยยิ่งศึกษายิ่งใจเย็นมีเมตตามีความรักต่อเพื่อนมนุษย์แต่ยิ่งศึกษาเข้าแล้วก็เอาความเข้าใจของตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งแล้วก็เอาไปโต้วาทะอะไรต่างๆแต่ได้เกิดศึกษาแล้วลองนำมาปฏิบัติลองนำมาปฏิบัติโดยเฉพาะการทำสมาธินั่นแหละก็จะเกิดผลเป็นปฏิเวทขึ้นมาหรือได้เกิดคุยภาษาที่ หลวงพี่เข้าใจเมื่อสมัยตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนาะพระอาจารย์ท่านก็จะสอนว่าการเรียนปริยัติเนี่ยเหมือนเลคเชอร์เนาะไปฟังด้านทฤษฎีก่อนการปฏิบัติเหมือนการทดลองการเข้าแลบปฏิเวทเนี่ยเหมือนผลของการทดลองผลของการทดลองในสิ่งที่เราปฏิบัตินั่นแหละแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดปัญญาพอเกิดปัญญาเสร็จไอ้ปัญญาตัวนี้ก็จะทำให้เราไปเห็นปริยัติที่ละเอียดยิ่งขึ้นพอเราเห็นปริยัติที่มันละเอียดยิ่งขึ้นเราก็จะสามารถปฏิบัติได้ละเอียดยิ่งขึ้นพอเราปฏิบัติได้ละเอียดเราก็จะเกิดปฏิเวทที่ละเอียดยิ่งขึ้นเกิดปัญญาที่ละเอียดยิ่งขึ้นแล้วก็วนกลับไปใหม่จะคล้ายๆกับเกลียวน็อตนั่นแหละจะวนลึกขึ้นไปเรื่อยๆหรือถ้าเกิดจะขยายให้เต็มรอบก็ใช้หลักของมรรคมีองค์8ก็ได้เนาะทำไปเรื่อยๆฉะนั้นเราจะเริ่มต้นตรงไหนก่อนทำอย่างไรก่อนก็เริ่มต้นที่ตัวเรานี่แหละเอาสิ่งที่เรามองเห็นก่อนแล้วกันเนาะเรื่องของการฝึกตัวเองในเรื่องของความสะอาดความเป็นระเบียบเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ฝึกนิสัยที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยให้มันน้อยลงนิสัยไม่ดีอะไรเอ่ยนิสัยมักง่ายนิสัยมักโกรธนิสัยมักแต่ใจนี่แหละเราก็ฝึกฝนตัวเองว่า เรามีแบบเนี้ยอยู่แล้วจะทำยังไงให้มันค่อยๆลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็ฝึกตรงนี้ก่อนเอาตรงที่ตาเห็นมือจับต้องได้ก่อนแล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยไปสู่สิ่งที่มันละเอียดยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนาะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อยู่ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละแล้วก็มาในยุคปัจจุบันก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยที่พระเดชคุณหลวงปู่เนาะหลวงพ่อทั้งสองคุณยายเนี่ยท่านได้นำมาย่อยให้ง่ายยิ่งขึ้นมาเป็นภาษาปัจจุบันนี่แหละมาสู่การปฏิบัติมาสู่สิ่งที่เป็นกิจวัตรเป็นนิสัยของเราที่จะทำให้เป็นฐานที่ดีในการพัฒนาตนได้ดียิ่งขึ้นไปเนาะ